กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัต แล้วก็ อืมไม่รู้จะเอาชื่อรายการอะไรดีนะครับ ก็ตามชื่อคลิป วันนี้ผมจะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ไซเรนเฮด หรือไอหัวลำโพง แหมถ้าหากใครท่องอินเทอร์เน็ตบ่อยๆนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีกระแสไอเนี่ยออกมาไอ ไซเรนเฮด เนี่ย มันก็คล้ายๆกับอ่า Slender Man นะครับ ที่แบบว่ามีคนแต่งเรื่องราวขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันก็กลายเป็นมีมแพร่หลายนะครับ แพร่ระบาดนี่อย่างเช่น แล้วก็มีคนดัดแปลงไปทั่วนะครับ แต่ถ้าว่าในเกมมันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะน่ากลัวหรือเปล่า อยากรู้เพราะฉะนั้นปะ อือหือ อะไรคือ สามพัน กว่า frame rate frame rate แม่งพุ่งจัดนะครับ สามพัน กว่า อืม โอเคโอ้โห เสียงอย่างดัง ไซเรนเฮด นะครับ ไอหัวลำโพง อืม เนี่ย เห็น เห็น เห็นเงามันไหม เห็นลำโพงไหม นั่นแหละ เขาถึงเรียกมันว่าไอหัวลำโพงนะ <laughs> ป่ะ อืม เฟรมลงมาเรือหกสิบสองนะครับ คือโซ อืม โรงเรียนเลิก อ่า ผมกับเพื่อนจะไปตั้งแคมป์กันในป่าเหรอ ถ้าแคมปิ้งก็ต้องต้องในป่าสิ I don't really like ผมไม่ชอบแคมปิ้ง แต่ อ่า คุณรู้ไหม เพื่อนผมบอก เฮ้ย เฟรดดี้ นายไม่เคยออกไปไหนมาไหนกับเราเลยนะ อ่านไม่ทันนะครับ ดีจัดคิดอะไรนะ อืม ก็สรุปว่าก็ไปกับเพื่อนนะครับ เฮียไอคำ Press any key to continue อ่าฮะ Flashlight กด G โอเค ไฟฉายนะครับ อ่าฮะ อืม เดี๋ยวนะ Welcome to South Point ยินดีต้อนรับสู่ South Point ตะกี้บอก G คราวนี้บอกกด F นะครับ กด R to ping your next object โอเค ก็เด็ด ในบอกมากับเพื่อน หรือแยกกันมา อ่าฮะ flashlight flashlight ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับกด R object โอเค กราฟิกทำไมมันแปลกๆวะ object object โอเค อยู่นู่น หวังว่ามาคงไม่เจอเลยนะ ถ้ามาเจอเลยนี่แย่นะ โอ้ยแม่งมืดมาก โอเค โอ้โห บรรยากาศ แล้วมึงมาแคมปิ้งกันตอนเนี้ยนะ แม่งมืดชิบหาย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แม่ง ระแวงมากไอ้อะไรสูงๆโดดๆเด่ๆเนี่ย โอ้โห ที่โล่งเลย โอเค แคมปิ้ง อ่าฮะ เจอแคมป์แล้ว อ๋อ เรานัดกัน มา
Breaking news, a friend group from a local high school has gone missing in South Point Meadows. Officials say they are currently looking for them and may take some time.
เลือด Press C to crouch กด C เพื่อเพื่อก้มนะครับ อื มเราอาจจะ
One of them enjoys camping and is a hunter, so if you find any missing campers gear in South Point Meadows Park, please call the authorities immediately.
ไปติดระหว่างต้นไม้ อือหือ บ่อหรือเลือด โอเค ไม่มีอะไร รู้สึกว่าเขาจะให้เราไปต่อที่หออะไรสักอย่าง อ่ะฮะ นู่นไง โอ้โห หม้ออะไร เฮ้ย โอ้โห อือหือ ซูมได้ด้วยนะครับ โอเค ไป ไปก็ไป ไฟฉายแม่งไม่มีความสว่างเลย แม่งเหมือนเล่น Slender Man ยังไงไม่รู้นะครับ มันจะอารมณ์เดียวกันหรือเปล่า โอเค หอ หออะไรสักอย่างสูง เอ้ย ติด โอ้ ไม่ ไม่ใช่ติด มันเหนื่อย มันวิ่งได้แป๊บเดียว เริ่มมีเสียงแปลกๆแล้วว่ะ เสียงเหมือน เหมือนต้นไม้โดนลมพัด ก็แง่แหละ เราอยู่ในป่านี่บัว แม่งไอ้ขนลุก <laughs> อ่าฮะ ก็ยังลุยป่าต่อไปนะครับ โดยที่มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย ติดอีก อืม ติดเนิน เออ เยี่ยม แล้วกูจะขึ้นเนินยังไง แล้วต้นไม้มึงงอกมา แองเกิลองศาเนี่ยนะ โอเค ติด ติด ขึ้นยังไง ขึ้น ติด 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 ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง โอเคอ้อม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 ได้อ้อมได้อ้อมได้เนี่ยติดติด มึงจะติดบ่อยเกินไปไหม โอโอเคได้แล้วเว้ย วู้ อ่าฮะอยู่ตรงนู้น ทำไมผมขนลุก ทำไมผมขนลุก อือหือมีเสาไฟฟ้า เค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  อะไรแดงแดง อะไรสีแดงแดงวะ อืมอืม อืม
Later this evening, a body was found mutilated and left by the park cellar where they store supplies for emergencies.
รู้สึก ว่าเสา วิทยุจะ เฮ้ย เฮ้ย
Officials believe that the body that was found
ยังไม่เจอ ศัตรูเลยนะครับแต่ว่า ได้ปืนมาแล้ว ยังไม่เจอศัตรูแท้ๆ
is that of John Parker,
bullet สิบ เดี๋ยวมีลูกกระสุน สิบนัดเหรอ
one of the four missing friends from the local high school.
โอเคนะครับรู้สึก ว่าเสา
They say his body was torn apart by some immense force,
วิทยุมันจะพังเราต้องไป ซ่อมมัน
possibly hit by
เดี๋ยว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 เสียงเสียงเสียง ทำไมผมเอาปืนออกมาไม่ได้ ทำไมกูเอาปืนออกมาไม่ได้ ไม่กอดเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ผมเอาปืนออกมาไม่ได้ เอาปืนออกมาไม่ได้ เดี๋ยวเสียงเดิน โอ้โอ ผมเจอมาแล้วนะครับแต่ผมเอาปืนออกมาไม่ได้ เออได้แล้วเว้ย โอเคต้องเอาไฟฉายลงก่อน โอเคมันยังไม่ไล่ยังไม่ไล่ยังไม่ไล่ อือหือ อือหืออือหือ ยิงไม่ออกยิงไม่ออก ยิงไม่ออกอะไรวะ เอ่อผมต้องเล่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้น นี่มึงจะเหนื่อยง่ายเกินไปไหมเนี่ยวิ่งป๊อปแป๊บแป๊บแป๊บเหนื่อยโถ่เอ้ย โอเคจุดแรกนะครับเอ๊ะน่าจะมี checkpoint ให้นะ
Breaking news, a friend looking for them and may take some time.
ไม่มี checkpoint อืมเลือดโอ้ my god โอเค จ้ะ
One of them enjoyed
โอเคไปจุดที่สองนะครับ ไม่ทำ save point ให้กูหน่อยวะ เสียงเชี่ยเลยเนี่ย เสียงอะไรวะเนี่ย มาจากทางนู้นนะครับ ไม่หยุดดังเลย แม่ง เวรกรรม อ่ะ มาถึงเนินแล้ว ขึ้นไม่ได้ตามสเต็ป โอ้ย my god เดี๋ยวนะ Come on man โอเค อ่ะ จุดสองแล้วนะ ไม่ใช่สิ มันอุดนู่น มันจะมาหาเราตอนนี้แหละ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครมันเอาปืนมาทิ้งไว้ตรงนี้ แต่ก็โอเค ดี
That was found is that of John Parker,
โอเคอ้าว คราวนี้มี scope ว่ะ
one of the four missing friends from the local high school. They say his body was torn apart by some immense force,
ตะกี้ ไม่มีคราวนี้มี scope เฉยว่ะ อะไรวะ แต่มีกระสุนสิบนัดนะครับ
possibly.
เราจะได้ยินเสียงเหมือนเดิมแล้วก่อน อันดับแรก หรือไม่ได้ยิน อย่านะ อย่าเมโลนะ โอเค มันไม่มาว่ะ ไม่ใช่แล้ว ตึมตึมตึมทางไหนวะ ไหนวะ ไหน อืม นี่ไงมึงยิงออกแล้ว ไป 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 โอเค มันไปนะครับ อืม reload ได้ด้วย หรือว่าไอ้คราวที่แล้วยิงไม่ออกมันต้อง reload วะ ไม่รู้นะครับ โอเคไปทางนี้ เดี๋ยว อยากเอาไฟฉายมาส่องนะครับ แต่ผมขอถือปืนไว้ดีกว่า เดี๋ยว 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 มึงตึ้งตึ้งมาอีกแล้ว เฮ้ย ตกใจอะไรวะ ไหน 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 มึงไหน ไหนอะเอ้ย มึงเจอกูได้ไง ฮะ ผมต้องเล่นใหม่หมดอีกแล้วนะครับ เชี่ยเลยเนี่ย random jump scare เหรอ แม่งเหนื่อยอีกแล้ว แล้วก็ไม่มี save point นะครับ ตายงวดนี้ผมปิดคลิปเลยดีไหมเนี่ย อืม อืมอืมอืมเดี๋ยวนะ ผมได้ยินเสียงเดินว่ะ มึงมาเร็วเกินไปไหม กูยังไม่ได้ปืนเลย เดินแถวไหนวะ แม่งร้องด้วย อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคโอเคโอเคช่างแม่มัน มึงเดินแถวไหนวะ
Later this evening, a body was found mutilated and left by the park cellar where they store supplies for emergencies.
โอเคเรามาสตาร์ทกันอีกรอบ
Officials believe that the body that was found is that of John Parker,
อืมเสียงแม่งมาแล้ว
one of the four missing friends from the local high school. They say his body was torn apart by some immense force, possibly hit by a
เสียงอยู่ทางนี้นะครับ อืมปังมึงอยู่แถวนู้นไป ไปละโถ่เอ้ย อืม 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 มีเสียงนาฬิการะฆังอีก เสียงอยู่ตรงไหนวะ ทำไมได้ยินสองทางแบบนั้น อยู่ทางนี้ อยู่ข้างหน้าเรานี่ เราไม่ได้เปิด What the fuck is that? Holy shit เดี๋ยว อยู่ไหน อยู่ไหน โอเค ผมออกมาทางสว่างสว่างก่อนดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงมันเดินอยู่ อือหือ อือหือ ทางไหนวะ เสียงมันเดินอะ แต่มันอยู่ตรงไหนอะ อย่านะเว้ย กูมีปืน อย่านะเว้ย กูมีปืน อ่ะฮะ มาสิ โอเค เห็นแล้ว เห็นแล้ว แล้ว Headshot bitch มา วิ่งมา วิ่งมา อืมเป็นไง โอเค ไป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  เออ เอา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  เออ เอา โอเค มึงบักอยู่ตรงนั้นแหละ กูไปละ ไอหัวลำโพงมันบักนะครับ โอเค เยี่ยม มันไปแล้ว ไม่ไป มันยืนอยู่ตรงนั้น มันบัก <laughs> อะไรวะเนี่ย ซาร่า นั่นเธอ เดี๋ยวนะฮะ เก็บเก็บไฟฉายโอ้โอ้โอ้ โอเค โอเค มันเข้ามาในนี้ไม่ได้ อ่า โอ้ ซ่อมวิทยุแล้วนะครับ กลับ ไป
Officials have said after a month of searching, the kids can't be found. It is ruled out that one of the friends, Freddie Anderson, lured them out to the forest because he felt like they were holding him back in high school.
โอเค เ ราจะกลับ ไปที่ อ่า
That's right, Freddie. We all know what you did.
Radio Tower
We will come for you.
พูดว่าอะไรบ่นอะไรของมัน ฮะ แม่งมือชิบหาย อืม ช่าง fuck off bitch เอานิ่ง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  นิ่งนิ่ง ไอหัวลำโพงนิ่งนิ่งเชียวมึง โอเค มันบั๊กมันบั๊กไม่รู้มันบั๊กหรือมันจงใจแกล้งเรานะครับ นี่ก็ แหกปากไม่หยุดเลย โอเค เออวันนี้มาถึงเร็วแฮะ ทำไมได้ยินเสียงมาจากสองสามทางเลยวะ อืม แม่ง ใครคือลึงมาตอนนี้ อย่าเพิ่ง กระสุนเหลือเจ็ดนัด <laughs> ชิบหายละ ยิงไปสามแล้วเหรอ
Hello, this is Officer Kirkland. We hear you loud and clear.
อ่า เอฟ เจ go to the bridge
We will be giving you instructions on how to get to safety.
ให้ไปสะพาน
This is the old ranger station's radio frequency, so we know where you are.
โอเค ไปสะพาน
We will be dispatching officers as soon as we can, but as you know, we can't get into that area very easily, so you'll have to do some legwork yourself.
มันจะ ปลอดภัย เออ เร็วรีบพูดให้เสร็จ กูจะได้ ไป
There is a bridge near you, down the road a ways. We can't get our cruisers past that point, so you will have to meet us there. Once you make it there, we will bring you home.
โอเค
Over and out.
อ่าฮะ อ่าฮะ โอเค
Freddy doesn't know when to give up. He thinks he can save his friends.
Go to the bridge.
Get a load of this guy. If I were him, I would just lay down on my back and wait.
เดี๋ยว ทำไม ฮะ
Wait for what, you say? Do it and you will find out.
อืม บอกว่าให้กดแซดเพื่อเลดาวนะครับ เพื่อนอนลง เดี๋ยว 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 อยู่ไหน มึงอยู่ไหน เชียร์ละ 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 อะไร เอาละ กู กูมอบไปแบบนี้ละ เอา ถึงสะพานแล้ว ถึงสะพานแล้ว แล้วไงต่อ เดี๋ยว ข้ามไม่ได้ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงวิ่ง อย่านะ อย่าไม่อ่ะอ่ะเดี๋ยว กูต้องไปที่อื่นอีกเหรอเนี่ย เออชีวิต อือหือเจออะไรบางอย่างแล้วนะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ รู้แต่มันให้มา อะไรวะเนี่ย Almost over the officer over there อ่ะฮะตำรวจอยู่ตรงนั้นแต่ผมขยับไม่ได้ เอ้ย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  เกิดอะไรขึ้น เกมบั๊กเยี่ยมนะครับ เกมบั๊ก โอ้ my god โอ้โหบ้าเอ้ย มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เกมผมแคสนะครับ ผมขี้เกียจเล่นใหม่ ผมก็เลยมานั่งดูของชาวบ้าน อืมยังไงมีเพลงขึ้นมา แบบนี้จะจบแล้วใช่ไหม ถ้าเพลงขึ้น เอาติดติดเออ เกมนี้แม่งติดอย่างบ่อย อืม ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะปลอดภัย เพลงคล้ายๆเพลง Fallout เลยว่ะ อือหือ เกิดอะไรขึ้น
Freddy doesn't know when to give up.
สุดท้ายก็ตายอยู่ดีไม่ใช่หรือวะอ่ะ มีตอนจบอีก แบบนึงนะครับ
He thinks he
จบอีกแบบนึงแบบไหน แบบนอนอยู่แล้วให้มันวิ่งมาหาเนี่ยนะ ก็โอเคนะครับ ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้ปู <laughs>